ข้างๆเนี่ย โอเค ฮัลโหล เดี๋ยว ต้องแชร์ลิงก์ให้ ในกลุ่มก่อนแป๊บหนึ่ง ได้ยินเสียงไหมเนี่ย อ๋อ โอเค มาแล้ว แชร์เข้าที่กลุ่มเลย stream มา โอเค ครับ ก็ เข้ามาดูแล้วคนหนึ่ง แนะนำตัวหน่อยครับ ใครครับ เข้ามาดู เข้ามาครับ สตาร์ท คอมเมนต์ ไม่ครับ จริงเหรอ ไม่ได้ยินเดี๋ยวนะ มัน อบรมอยู่ อ๋อ แล้ว ได้ยินครับ อ๋อ ได้ยินแล้ว โอเค ไอตอนที่บอกว่าไม่ได้ยิน สงสัยยังไม่ได้พูดไง ครับ เดี๋ยวนะ ต้องเล่าให้ฟังก่อน เมื่อคืนเข้ามาล็อกอิน แล้วก็ เปิด อย่าเพิ่งเฉลย เอ้า ทำไมอ่ะ เมื่อคืนคือเข้ามาล็อกอินเนี่ย แล้วใน inbox อ่ะ มันแจก100 coin ครับ แล้วก็เลยเข้าไปเปิด อันเนี้ย เอเย่น แล้วก็มันเป็น อ๋อ Iconic Moment บาร์เซโลนา แล้วกดอยู่เนี่ย แล้วพอดีผมเสียบปลั๊ก PS4 เสียบปลั๊กทุกอย่างไว้ก็คือไว้ข้างล่าง ใกล้ๆตีนอ่ะ แล้วคือแบบว่า พอเป็นฉากสีชมพูก็ดีใจแล้วก็ เท้ามันไปโดนปลั๊กแล้วก็มันก็ปลั๊กมันหลุด มันไม่ถึงกับว่าหลุดออกเลยแต่ว่ามันคือแบบว่าคือไปกระแทกนิดนึงแล้วก็มันตัดไปเลย ดับเลย แล้วก็เราไม่รู้ว่าใครได้ใครครับมันก็มีเป๊ปมีโรมาริโอแล้วก็ โรนัลดินโญ่ โรนัลดินโญ่โรมาริโอกวาดิโอลา เดี๋ยวนะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ยอ๋อ ครับก็3ตัวแน่นอน ก็ ทายไว้ในกลุ่ม ใครทายถูกก็ได้100ครับ เดี๋ยวโอนให้เลย100โอเค หวังว่าพี่โคคงจะให้แบบว่าโรมาริโอหรือว่าโรนัลดินโญ่ครับ ตอนเล่น PS4 เอ้ยตอนเล่นในมือถือผมได้ โรมาริโอไปแล้ว PS4 ขอเป็นโรมาริโอ อีกตัวคงไม่เป็นไรนะ พี่โคคงไม่ขี้งกหรอก เมื่อวานเป็นวันเกิดผมด้วยครับ24วันเกิดก็ของขวัญวันเกิดนะ ไม่เคยได้กับเขาครับไอคอนไอคอนอะไรกับเขาในเพ อย่าเพิ่งเฉลยแล้วคือ เฉลยตอนนี้แล้วเข้าไปดูได้ไหมครับ อ๋อเดี๋ยวข้อความเข้าข้อความใน IG ไม่เดี๋ยวค่อยตอบ ยังไงดี ก็ เอาเปิดเลยแล้วกันเข้าไป Player Member List แล้วก็ กดอันนี้ อันนี้แล้วก็ถ้ากดโอเคมันก็จะขึ้นเลยอ่ะ มีคนดูอยู่หรือเปล่าครับ ถ้าดูก็ในกลุ่มก็ส่งข้อความมาเลยบอกว่าดูอยู่ กด1ก็ได้หรือว่ากดไลค์ ดูอยู่กี่คนครับ